สวัสดีครับทุกคนครับไปดูเลยดีกว่าครับ2คู่ชูชื่นในคืนนี้ของผมนะครับจะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับและยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับกลุ่มของตะลุมบอลนะครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ2คู่ชูชื่นในคืนนี้ของผมนะครับคู่แรกครับในเวลา 01:00 นตรงครับให้เชียร์ทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้เลยครับทีมอันดับที่4ของศึกไพรเมล่าลีกาโปรตุเกสครับวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างมาริติโมทีมอันดับที่17ของตารางครับสำหรับทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสถานการณ์ในลีกเวลานี้พวกเขาเป็นอันดับที่4อยู่วันนี้จำเป็นต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับเพื่อเป็นการไล่จี้ทีมอันดับ top 3นะครับก็ถือว่านี้จำเป็นมากกับการเก็บ3แต้มครับพวกเขาเน้นแน่นอนครับผลงานโดยรวมช่วงหลังครับก็ยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นมาพอสมควรครับเพราะ7เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งไปถึง6เกมด้วยกันนะครับก็กลับมาอยู่ในร่องในรอยอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้พวกเขาจะบุกไปเยือนทีมอย่างมาริติโมก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยครับเพราะว่าทีมอย่างมาริติโมนะครับเป็นทีมที่ผลงานช่วงหลังนี้ไม่ดีอยู่แล้วครับ18เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งในเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สถิติในการเล่นในบ้านตัวเองในการเล่นเกมลีก8เกมหลังสุดไม่ชนะใครได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับดังนั้นเกมนี้ครับก็เชื่อว่าทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนดูดีกว่าแล้วก็มีแรงจูงใจในการเก็บ3แต้มด้วยครับก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาจะบุกไปเก็บ3แต้มและจะเป็นการชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปครับ ทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับอีก1คู่ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งลาสพามาสครับทีมจ่าฝูงของศึกเซกุนดาสเปนวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างราซิ่งซันตาเดครับทีมอันดับที่19ของตารางครับผลงานโดยรวมครับของทีมอย่างลาสพามาสผลงานช่วงหลังในการเล่นเกมลีกถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ5เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างราซิ่งซันตาเดซึ่งถือผลงานช่วงหลังในการลงเล่นเกมลีกนี่อย่างห่วยเลยครับ6เกมหลังสุดแพ้คู่แข่งไปถึง5นัดด้วยกันและสถิติ Head to Head คู่นี้เจอมา7เกมหลังสุดก็เป็นทีมอย่างลาสพามัสนะครับที่ไม่แพ้กับราซิ่งเลยแม้แต่เกมเดียวครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นในเวลานี้ก็ต้องบอกว่าทีมอย่างลาสพามัสวันนี้ดูดีกว่าเยอะครับเล่นในบ้านพวกเขาน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับเอาละครับ2คู่ชูชื่อในคืนนี้ของผมครับ 01:00 นเชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนเที่ยงคืนครึ่งให้เชียร์ทีมอย่างลาสพามัสไปได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับและอยากจะได้โครงการ3โครงการ4ตัว VP แบบเน้นๆโปรโมชั่นดีๆครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ